สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมมี่ห้ามแปลกใจกับวิดีโอที่คุณจะได้เจอ Don't be Surprised Challenge อุ๊ย เอ้า <laughs> โถ่ ทำไมล้มอลังการอย่างวะความรู้สึกคงแบบพยายามทุกอย่างคุณจะได้ไม่ต้องตกลงไปแต่มันไม่ทันแล้วพี่เต็ม10เลยนะแต่ เคยเห็นแต่งูเห่าไม่คิดว่ามีแมวเห่าด้วย โอ้โหอย่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าแต่งให้เหมือนหรือแต่งเพื่อแกงตัวละคร อาเนีย อ๋อ <laughs> ทั้งคู่เลยถ้าเจออาเนียขนาดนี้ไม่ต้องให้ถึงมือคุณพ่อหรอกครับแค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนี่เราห้ามเซอร์ไพรส์จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวตั้งใจก่อนตั้งใจก่อน
Get a load of this one. This is one of the craziest sounding fireworks ever.
ครับ อุ๊ย อ๋อมีเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนคุณปลดปล่อยวิญญาณก็หลอนอยู่นะคุณคือคนที่ชนะเทรนนี้มงลงมงลง ไอ้นี่ไงเส้นเลือด ปกติมั้ง ปกติต้องไปหาหมอแล้วมั้งสายที่ชอบเส้นเลือดถ้าเยอะขนาดนี้คุณยังรู้สึกว่าแบบ ดูดีอยู่หรือเปล่า จับแมวแบ่งเซลล์ น้องอ้วนขนหรือน้องอ้วนจริง ธรรมดานะแมวมันต้องมีขนบ้างแต่ บางทีเราคิดว่าขนสั้นแล้วไม่มีเนาะ สดชื่นฟีลลิ่งน้องคงแบบเหมือนกำลังอาบน้ำหรืออะไรอยู่เงี้ย ต้องพยายามดันไว้ด้วย <laughs> นั่งดูเพลินเลยศพต่อไปน่าจะเป็นเธอ ชื่อทุกคนเรานั่งดูมาตั้งน่ะอ๋อ แล้วก็มาปั้นรวม <laughs> งานอดิเรกฮะทาสแมวก็ต้องมีอะไรประมาณนี้ที่จะปั้นแมวตัวใหม่ขึ้นมาด้วยเลยไหมครับ ดึงบางอย่างออกจากพิมพ์ เสียงแบบ pop it นะ จุดจุด หิวตีนไก่เลยเบาอันนี้เบาได้อยู่รักษาพยาบาลม้า อ๋อแบบดึง เพื่อล้างเลือด อ๋อ โอเคครับ ไม่แปลกใจเลย รีบไปดีกว่า แสบจมูกแทน โอ้โหย อ๋อ โอ้โหย ไม่คมมากนะ เคยเห็นที่เขาตัดแบบกระดูกอะฟึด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 หาย ถ้านั่นเป็นคนแล้วก็ ไม่อยากจะคิดภาพ วิอะไรอะวิอะไรอะวิอะไรอะเฮ้ยห้ามทำอะไรนะ
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับฟังเพลงอะไรครับผม
เอ้าแล้วจะเสือกทำไมอ่ะ
อุ้ย
มึงเสือกทำไม
โอ้ย
กูฟังอะไรก็เรื่องของกูไงโทรศัพท์กูซื้อมา
โอ้ย
เพลงกูจะฟังอะไรก็เรื่องของกูไม่ต้องมาเสือกฟังตามกูหรอก
โอ้ย
กูอยากฟังอะไรก็เรื่องของกู
เกินปุย <laughs> มาซะตึงเลย แล้วพี่จะเต้นเพื่อ ฉันคนเดียวหรือเปล่าที่เห็นสิ่งนี้ โอ้ย ออกอากาศได้ไหมฮะ ริมฝีปากไงครับ เนี้ย กูไปละ <laughs> คิดดีไม่ได้แหละ
Prazer é certo, se gama, eu só lamento. Aqui o prazer é certo, se gama, eu só lamento.
อ่ะ
É só uma botada na novinha, uma botada.
<laughs> หญิง <laughs> ไม่ใช่อย่างที่เราคิดเหรอ นึกว่าแบบเต้นกับแฟน แล้วแฟนคอยมาคุม เปล่า กูนี่แหละ คือตัวละครลับ
ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้นี่ผัวของใครเธอน่าจะรู้อยู่ระวังเป็นโซ
ขอให้โชคดีฮะ <laughs> คืนนี้กลับไปเจอกันรู้เรื่อง อยากรู้จริงๆพี่ก็ดูอะไร โอเค หนังอินเดียฮะ <laughs> หุ่นยนต์หุ่นยนต์ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คนละอย่าง <laughs> ไม่ได้แปลงร่างไม่ได้อะไรเลยคือส่วนประกอบหลุด เอาอะไรมาให้ดู ขนลุก ขนลุกเฉย นะ ดูอะไรแบบนี้แล้วมันขนลุก ลุงแถวบ้านมาทาสีให้ <laughs> จะหลุดเอา สีย้อยใส่หน้าลุงไง ตกใจไหมฮะ อ๋อ เชิดหุ่น เขาเรียกอะไร เชิด อะไร เชิดมังกร เชิดสิงโต เออ อ๋อ หู ต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับทุกคน ดูหุ่น ดูการแบบ safety ดูดิ ความแข็งแรงของแต่ละคน ฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ คนทั่วไปไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาด หูเจ๋งเพิ่งเคยเห็น โอเค ได้ ผมยอมว้าวก็ได้ ผู้ที่เจแปะ โอ้โหเฮ้ย มันไหลไปตรงกลางด้วยเฮ้ย เฮ้ยไหลออกมาเลย อะไรครับเนี่ยยังกระดูอนิเมะแล้วมันทำไมไหลขึ้นไปเป็นคลื่นแบบนั้นแสดงว่ามันต้องมีตัวยิง โหโห โห ดีมาก ขนลุกนี่เราทำคอนเทนต์ห้ามเหรอ <laughs> บางคนก็คอมเมนต์พี่ไม่ได้ละบางคนก็นั่งดูเฉยๆเพราะกูรู้ยังไงมึงก็ต้องว้าวอยู่แล้วกูขอมานั่งดูด้วยแล้วกันว่ามึงจะเซอร์ไพรส์สักกี่อันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบยังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิมชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามลองพยายามเผื่อคุณจะทำได้นะครับทำเผื่อผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ